ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี เรียนคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หมู่มวลแมกไม้
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ
แทรกใบสลับซับซ้อน
วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้พิการเปลี่ยนผ่านเป็นระบบ
เอ็นไว้ออ
ครบทุกมาตรฐานร่วมงานเครือข่ายมากมายแหล่งเรียนรู้
ลู่ลม ห่มชายเขา
อัตลักษณ์ ยิ้มได้ ไหว้เป็นเล่นเหมาะ
เสียงรีดเร
เอกลักษณ์
ไร
บริการดีมีเครือข่ายเข้มแข็ง
ร้องระงม อยู่ในร่มเงา
เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อผู้พิการ ปรัชญา
ดังคอยบอกเล่า
โยคาเวชายเตภูริ
ความเป็นไป
ปัญญาย่อมเกิดจากการฝึกฝน
ของไพร พนา
ภายใต้การบริหารงานของดร.เกตอรอินทร์พิทักษ์โคชยากุล
หลากชีวิต ยังคงอยู่คู่ธรรมชา
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ขอรับการประเมินในครั้งนี้
ทั้งคนและสัตว์
จำนวน 2 คนดังนี้
ได้อาศัยอยู่คู่กันนานมา
1. นางสาวอารีหงคำ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
อุดมสมบู
วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ
รณ์ แหล่งต้นน้ำลำธารา
2. นางสาววาสนาวิไลเกต ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
ดังเพชรเม็ดงามล้ำค่า
วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ
ในแผ่นดิน ถิ่นของเรา
ตามโครงสร้างการบริหารงานศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ
หน้าที่แห่งนี
ประกอบด้วย 4 กลุ่มงานดังนี้
้ มีชื่อทุ่งกระบาลกระใบ
1. กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ
อยู่ติด
2.
ชายแดนของไทย
กลุ่มบริหารงานทั่วไป
กับเพื่อนบ้านฝั่งกัมพูชา
3. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 4. กลุ่มบริหารงานบุคคล
ก่อนนั้นเคยเป็นสนามรบ
โดยมีบทบาทหน้าที่บริหารกิจการสถานศึกษา
และที่หลบภัยของเหล่า
ในการวางแผนการปฏิบัติงาน
พ่อค้า
การควบคุมกำกับดูแล
แรมรอมตอนฝูงควายมา
เกี่ยวกับการบริหารงาน
พักที่แห่งนี้จนมี
โดยมีสัมฤทธิผลดังนี้
ตำนาน
เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาวอารีหงคำ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ตลอดระยะเวลาในการประเมิน ดิฉันได้ใช้แนวคิดในการปฏิบัติงาน โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนและดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้ทำหน้าที่ดูแลกำกับติดตาม และตรวจสอบบริหารงาน2กลุ่มงาน จึงขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
ดิฉันได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้ทำหน้าที่กำกับติดตามตรวจสอบ 2 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ ดิฉันได้ทำหน้าที่ตามระเบียบของทางราชการ มีการบริหารงบประมาณเป็นไปตามแผน มีการประชุมวางแผนดำเนินการตามแผน โดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำรายงานบัญชีการเงินที่เป็นปัจจุบันโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ถูกต้องทันเวลา 2. กลุ่มบริหารงานทั่วไป ดิฉันได้ทำหน้าที่กำกับติดตาม ประชุมวางแผน จัดทำแผนกลุ่มบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผน โดยครอบคลุมด้านโภชนาการ งานอนามัย ด้านอาคารสถานที่ยานพาหนะ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เน้นให้มีความปลอดภัยสวยงาม เหมาะแก่การเรียนการสอน อีกทั้งมีการบริหารงานธุรการที่มีคุณภาพ มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ทางเว็บไซต์ Facebook LINE และสถานีวิทยุ จากการบริหารงานดังกล่าว ดิฉันได้มีการพัฒนานวัตกรรมด้านแหล่งเรียนรู้ ภายในและภายนอก รวมทั้งการผลิตสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และจากนี้ไปดิฉันพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนางาน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการให้บรรลุเป้าหมายต่อไปค่ะ
ดิฉัน นางสาววาสนาวิไลเกต ตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ดูแล2กลุ่มงานคือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ดิฉันได้นำหลักการบริหารสู่องค์กรแห่งความสำเร็จดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ เป็นกระบวนการบริหารกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงการเรียนการสอนให้ดีขึ้น ตั้งแต่การกำหนดนโยบาย การวางแผน การปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน ตลอดจนการประเมินผลการสอน เพื่อให้เป็นไปตามจุดประสงค์ของหลักสูตรและจุดมุ่งหมายของการศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาศักยภาพ และพัฒนาคุณภาพผู้พิการให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพตามความพิการแต่ละบุคคลอย่างเหมาะสม ดิฉันจึงได้นำหลักการบริหารโดยใช้โมเดล I Smile and Seed ที่เป็นระบบบริหารที่ดิฉันได้คิดสร้างขึ้นจากการศึกษาเอกสาร ทฤษฎีเกี่ยวกับภาวะผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนการปฏิบัติงานในระยะ1ปีที่ผ่านมา ได้มีการนำโครงสร้างซีดซึ่งเป็นการบริหารจัดการโรงเรียนเรียนร่วม ที่มีความเหมาะสมกับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ดิฉันจึงได้นำโมเดลดังกล่าวมาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อมุ่งจัดการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และภายใต้การดำเนินการยึดหลักการใช้วงจร PDCA ในการตรวจสอบและประเมินผลเพื่อนำข้อสรุปมาร่วมกันวิเคราะห์เกี่ยวกับงาน วิชาการวางแผนหลักสูตร การวิเคราะห์หลักสูตรให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน การนำหลักสูตรไปใช้ และมีการตรวจสอบหลักสูตรที่มีความเหมาะสม สามารถนำหลักสูตรที่ได้ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริง ด้านการบริหารงานบุคคล ถือว่าเป็นงานที่ท้าทาย ที่ผู้บริหารต้องใช้คนให้เหมาะสมกับงาน โดยมีเป้าหมายของการบริหารงานบุคคล คือการได้มาซึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถ เหมาะสมตามความต้องการของหน่วยงาน การกระทำใด ๆ ของฝ่ายบริหารที่จะทำให้บุคคลสองฝ่ายในหน่วยงาน คือฝ่ายบริหารและฝ่ายปฏิบัติ เกิดความเข้าใจในหน้าที่ บทบาท และความสำคัญของงาน จนมีแนวคิดที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล โดยยึดความเจริญก้าวหน้าของหน่วยงานเป็นหลัก เป้าหมายของการบริหารงานบุคคล คือการดำเนินการขององค์กรให้บรรลุเป้าหมาย ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ดิฉันได้นำหลักการบริหาร โดยใช้โมเดล iSmile โดย SBM เป็นฐาน ที่เป็นระบบบริหารที่ดิฉันได้สร้างขึ้น จากการศึกษาเอกสารทฤษฎีเกี่ยวกับภาวะผู้นำทางการบริหารงานบุคคล และการบริหารงานที่ผ่านมาในระยะ 1 ปี เพื่อให้การบริหารเหมาะสม สอดคล้องกับบริบท เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และมีการส่วนร่วมในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาศูนย์การศึกษาพิเศษให้ดียิ่งขึ้น และประสบผลสำเร็จ จากการบริหารทั้งสองกลุ่มงาน ดิฉันได้เรียนรู้ว่า หากจะทำงานเพื่อความสำเร็จทั้งองค์กร จะต้องมีความรัก ความสามัคคี และการทำงานเป็นทีม โดยยึดองค์กรเป็นหลัก และเป็นองค์กรแห่งความสุข ถึงจะประสบผลสำเร็จให้อย่างดียิ่งค่ะ
จากการบริหารงานตามโครงสร้างทั้ง 4 กลุ่ม เป้าสูงสุดคือ ด้านผู้เรียน สามารถพัฒนาผู้พิการให้ช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน มีความสุขอยู่ร่วมกับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีคุณค่า โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม สร้างเครือข่าย เพื่อให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อผู้พิการได้อย่างแท้จริง ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ 1 ปี ด้านสถานศึกษา 1. ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน 2. ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2564 3. ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 2 ดาว 4. ผลการประเมินคุณภาพภายสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ผ่านทุกมาตรฐาน อยู่ในระดับดี ด้านครูและบุคลากร 1. ได้รับรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลครูขวัญศิษย์ประจำปีการศึกษา 2563 2. ได้รับรางวัลครุสดุดีประจำปี 2564 3. ได้รับรางวัลแต่งกายผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงาม ประจำปีงบประมาณ 2564 4. ผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาผ่านทุกมาตรฐานอยู่ในระดับดี 5. ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ
คุณครู ผ่านไปที่ใจหด
ผู้พิการไม่ไร้ค่าหากพัฒนาได้อย่างถูกต้อง เขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเราจะทอดทิ้งอย่างไรเล่า เขาก็ลูก
ครับที่คอยติดตาม งอกเงยชดเชยให้งดงาม อุปสรรคอย่าให้เป็นขวากหนาม ขอติดตามให้นานเท่านั้น
ความหวังของเราผู้ปกครองญาติพี่น้องที่มีลูกพิการ
ขอบคุณครับทุกทุกท่าน
ขอบคุณค่ะทุกทุกท่าน สุขสำราญเบิกบานใจกาย
เด็กพิการรุนแรงได้